สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม
หม่ำหม่ำกินก่อนเดี๋ยวไปนอนต่อ เดี๋ยวนอนเผื่อนะ เรื่องกินเรื่องนอนสำคัญพอกัน กินเสร็จแล้วก็ไปหลับไหล นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ขอเชิญทุกท่านไปพบกับวันที่ที่สดใสของน้องโคอาล่า สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีกระเป๋าหน้าท้องจำพวกพอสซัม ตัวเมียจะมีกระเป๋าหน้าท้องสำหรับให้ลูกอ่อนอาศัยอยู่ จากการที่มีลักษณะรูปร่างหน้าตาคล้ายสัตว์ในตระกูลหมี ทำให้ส่วนใหญ่นิยมว่าหมีโคอาล่า หรือหมีต้นไม้ ที่เชียงใหม่ซูสวนสัตว์เชียงใหม่
ช้างแก้งกวางลิงชะนี
สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียง
หัวควานอยู่ในโพรง
วริศราทินนา รายงาน
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ สวนนกยิ่งใหญ่สโนโดม